เราไม่เคยตั้งคำถามอะไรเลยในตัวผู้ชายคนนี้ว่าณวันที่เราจะแต่งงานนะคะเราตัดสินใจผิดหรือเปล่าเราขอบคุณนะที่มีเขาอยู่ในชีวิตเราอะค่ะเรารู้สึกว่าพี่โอ๊คอะเข้ามาเติมเต็มเราในวันที่เราท้ออะมันมีหลายช่วงที่เราคิดว่าเออดีที่เป็นเขาแล้วเราก็ขอบคุณเขาจริงๆไม่มีอะไรจะบอกพี่โอ๊คว่าขอบคุณมากๆค่ะ
ก็จะดูแลน้องอายครับเจ้าสาวของผมก็จะดูแลให้ดีที่สุดครับผมครับ
ก็เลยอยากให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวอะค่ะทำท่าปลาดาว
ขอเพื่อนๆเอาแล้ว
อยากให้เพื่อนๆทำท่า วาย ทู เค
อยากให้พี่โอ๊คแล้วก็เพื่อนๆนะคะเต้นโดนัทยังมีรูค่ะ
อยากให้เจ้าบ่าวท่องคาถาบูชาเมียค่ะ
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
อย่างนี้ไม่มีอะไรมากค่ะอยากให้พี่โอ๊คอะค่ะช่วยให้ครอบครัวของเราเชื่อมั่นว่าพี่โอ๊คจะดูแลพี่อายได้ก็ขอเป็นคำมั่นสัญญาค่ะ
ครับสัญญาว่าจะดูแลและจะดูแลและเอาใจใส่น้องอายครับอย่างเสมอต้นเสมอปลายครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นงานมงคลและก็เป็นวันดีที่ได้มาสู่ขอเจ้าสาว
คุณแม่มีความยินดีมากค่ะที่จะได้น้องโอ๊คนะคะลูกมาเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของคุณแม่น้องโอ๊คเป็นเด็กน่ารักค่ะลูกต้องขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่น้องโอ๊คมากนะคะที่มีความรักความเอ็นดูน้องอายต้อนรับน้องอายเข้าไปเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของครอบครัวนะคะทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะรับน้องโอ๊คมาเป็นลูกชายค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตอนที่โอ๊คบอกรักอายอะค่ะอายไม่ได้ยินขอแบบขออีกสักรอบได้ไหมคะแบบขอดังๆให้แบบอาย
รักน้องอายนะครับ
เหมือนกันค่ะ
I'll be the only one to love you in my dreams. Oh my, I swear I can't stop looking into those eyes. I'm lost, maybe I'm hypnotized. 'Cause the way you look with these pink skies as the sun drifts away tonight. Just hold tight, 'cause when you're in my arms it feels right.
You know there ain't no place I'd rather be. Just dance with me all night. 'Cause baby, nothing else feels like
พ่อคุณแม่นะคะลูกขอให้ลูกทั้งสองวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเป็นวันสำคัญของลูก เป็นวันที่เริ่มต้นครอบครัว ขอให้ลูกทั้งสอง มีความสุขสมหวัง ในการครองชีวิตคู่ มีชีวิตคู่ที่สวยงาม ขอให้มีความรัก ความเอื้ออาทร ความห่วงใยดูแลกันและกันตลอดไป
ด้วยความรักของทั้งคู่ นะคะพ่อและแม่เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นตัวนำพาที่จะนำลูกไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและรุ่งเรือง มีความสุขมากๆนะคะลูกพ่อและแม่อวยพรนะจ๊ะ
ทั้งสองคนเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนมาก เพื่อนๆทุกคนก็ให้ความสำคัญกับเราเช่นเดียวกันค่ะขอให้อายกับพี่โอ๊คมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนจะคอย support อายกับพี่โอ๊คในทุกๆช่วงของชีวิตตลอดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อจากนี้ก็เห็นเพื่อนมีความสุข ดีใจที่ได้พบพี่โอ๊ค ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปขอให้มีความสุขและเป็นคนที่สดใสร่าเริงเหมือนเดิมกับเพื่อนๆและพี่โอ๊คตลอดไปครับ
ต่อจากนี้ก็ขอให้โชคดีอยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำทุกอย่างอยากจะเป็นอะไรอยากจะ อะไรก็ให้ได้เป็นอย่างมึง ฝากด้วยค่ะ
พี่โบเชื่อมั่นว่าน้องอายอ่ะสามารถสร้างครอบครัวที่มั่นคงแข็งแรงร่วมกับน้องโอ๊คได้ ก็ขอให้มีความสุขมากๆรักกันตลอดไปค่ะ
ยังไงก็ขอให้ทั้งคู่นะคะมีความสุขกับชีวิตคู่มากๆค่ะแล้วก็อยากจะฝากบอกเพื่อนโอ๊คนิดนึงนะคะเชื่อเมียดีที่สุดเชื่อเมียแล้วจะเจริญค่ะเชื่อเมียไว้ค่ะเพื่อน
ครั้งแรกที่หนูเห็นพี่โอ๊คอะหนูรู้เลยว่าพี่อายเลือกผู้ชายที่ถูกคนค่ะเพราะว่าพี่โอ๊คเหมือนคุณพ่อมากๆเลยค่ะหนู หนูมั่นใจว่าพี่โอ๊คจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่อบอุ่นและสร้างครอบครัวที่ดีที่มีแต่ความรักที่คุณพ่อกับคุณแม่มีให้เราอะค่ะก็ฝากพี่โอ๊คดูแลพี่สาวของหนูคนนี้ดีๆนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
Tonight. Just hold tight, 'cause when you're in my arms it feels right. You know there ain't no place I'd rather be. Just dance with me all night. 'Cause baby, nothing else feels like you.
Nothing feels like you. No, there ain't no place I'd rather be. Just
ค่ะก็ขอให้เพื่อนมีความสุขกับคนที่เพื่อนเลือก แล้วก็มีชีวิตที่มีมีครอบครัวที่มีความสุขมากๆค่ะ
else feels like
ขอบคุณมากๆขอบคุณพ่อแม่ที่ ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาคือพ่อแม่เรา support ได้ทุกอย่างนะคะ ส่วนถัดมาก็ต้องขอบคุณครอบครัวพี่โอ๊คค่ะ ที่ต้อนรับไปอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่โอ๊คมากๆเลยค่ะ
ครับก็อยากจะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ
No, there ain't no place I'd rather be. Just dance with me all night. 'Cause baby, nothing else feels like you.
I'm gonna take my horse to the old town road. Gotta ride till I can't no more. Gotta take my horse to the old town road. Gotta ride till I can't no more.